เข้าไปไหนก็ไปไหนวันนี้เข้าไปไหนเข้าไปไหนกัน
ตกปลา
ตกปลาแกไหน
ไม่รู้อ่ะ
โซมาเลียลงนะโซมาเลีย
โซมาเลียนะ
โซมาเลียครับ
นาตูมาไงวันนี้
พลังใบ
นี่นี่นี่หมูอยู่นี่หมูอยู่เห็นไหมที่ตอยป่าไม้เห็นไหม
ไอ้จ่าดูนั้นน้ำน้ำท่อมแค่คนนั้นกินนะ เดี๋ยวแล้ว
ไม่มันน้อยใช่ไหมตกใจนึกว่าผมมึกหมดใช่ไหม
ไปเลยนะครับไปเลยนะครับ โซมาเลียครับ ระวังระวังเร็วอ่ะ ครับนาตุนขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นแล้วครับขึ้นไม่รอดครับ ยางแข็งโอ้โห
ออกครับออกครับออกครับนาตุน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
หมูอยู่นะหมูไอ้พิษอยู่นะ
เชือดคออยู่นะ
ลักเลี้ยวครับลักเลี้ยว พร้อมไหมครับ
โซมาเลียบางเทา
ถึงหมายแล้วครับถึงหมายแล้วครับ
ครับรอหัวนะครับ
หมายอะไรหมายอะไร
หมายน้ำแตกครับ รอเชือดได้เลยครับน้ำเป็นแบบนี้นะ
ระวังข้องระวังข้องดันอย่ารีบ ครับลงไปแล้วครับ ครับโดนไม่โดนครับ พายุมานะครับพายุมาประจำเลยฮะ ครับดูคลื่นครับคลื่นนุ่ยนุ่ยครับ เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ
วันเต้นวันเต้น
วันเต้นโดนเลยเหรอหมายเลข
มาเลขมาเลขมาเลข น่าจะเป็นลูกเสียดนะ มันเป็นฝูงเลยบางตรงหัวเกาะนี่นี่นี่ เฮ้ยขาด
อะไรนะตูน โดนครับโดนครับโดนครับ โดนครับโดนครับบังได้ครับ มองขาวครับมองขาว โดนครับโดนครับหม่องข้าว โอ้ย โดนครับ บอยเบ้บอยเบ้บอยเบ้อย่าบอยอะไรวะเดี๋ยวมันผ่าคาดเรา อันขึ้นมา โดนครับโดนครับ โดนครับมองขาวครับมองขาวโบะเลยกะดูมองขาว
โอ้ขาวนี่ไหนดู
มองขาวครับเอาสวยนึง มองขาวครับมองขาว
ครับเสื้ออยู่แล้วครับ
มองขาวครับ มองขาวครับ ครับหมึก
อยู่ไม่สิ้นเลยครับกู
ตกหมึกก็ได้เยอะกูหมึกอย่างเนี้ย
นี่ครับก่อนเก็บ
หมึกมาแล้วครับหมึก
ผมบอกแล้วนี่รอรอกินหมึกลุงรอ
หมึกมาแล้วครับหมึกมาแล้วครับ
ไหนยิงได้บ้าง
ครับไปครับ
เป็นไหนยิงไหนยิง
นั่นใน หม้อลงในนั้นแล้วด้าน ตัวที่สองครับตัวที่สองครับมาเลยครับโดนครับ มาแล้วนะนาตูนเร็วๆครับ
อยู่ไม่สิ้นแล้วครับ
ใส่สวยครับ ตัวที่สามครับตัวที่สามครับ ตัวที่สามครับ หมึกครับหมึกครับ
รอแม่
นั่นน่ะในกล่องนะลองดูไม่รู้มีมั้ย ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ครับ โอ้ย ตัวที่สี่ครับมาแล้วมาแล้วสี่ตัวสี่ไม้นะครับ การ์ตูนอยู่ไม่ถูกแล้วครับ
ยึดหมด
ตัวที่ห้าจะมาไหมครับ
ไม้ต่อไม้เลยเหรอมึง
มาดอกไม้เลย มาที่ห้ามาครับมาครับมาที่ห้าครับโอ้ยห้าตัวห้าไม้นะตูนว่าไงนะตูน อ่าว่าไง ตีไปที่ทุนเลยนะตูน เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวกับวัวกับหางอยู่ ว่าไงนะตูนว่าไง
ถูกเชื่อครับมั่วมาเลยครับมง
ปลาก็หลุด ตัวที่หกจะเอาตัวที่เจ็ดได้นี่ ตัวที่หกครับมาตัวที่เจ็ดไม่รู้จำไม่ได้แล้วจะมาไหม มาครับตัวที่เจ็ดครับ ตัวที่เจ็ดครับนะตูนเฮ้ยทำไรอะพันอยู่
เชื่อก่อน
ตัวที่เจ็ดครับ
โอ้มาโ
ใส่สวยครับใส่สวย ตัวเลขจะมาไหมตัวเลข
อเค
เต็มครับเต็ม
มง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 
อ่า ขาดเลยครับ ตัวที่แปดครับ หนวดขาดครับ
จับเลยครับบัง
จับลึก ทำไร
เชือดก่อนครับ
เชือดก่อนนะ
โดนเชือดแล้วครับ
โดนโดนโดนมันหางหางขาดครับหางขาด ใส่เล็บตกปะนั้นนะมึกปะนี่อ่ะอ๋องอ๋อง หมึกใหญ่ครับอย่าไปปิดเยอะแล้วไว้ไปทำได้ยาล่ะ ไม่ต้องปิดเออ ไม่ได้จะไป เดี๋ยวลึกก่อนเนาะ
เฮ้ยติดหนวดเดียวด้วย
เออ หมึกผมไหมแม่ม
เอากูมาดิตัวนึง
ไม่
มา
ยกดิ โอ้ย
โอ้ที่ผ่านคนนี้
เปล่าเปล่า เมื่อกี้เออหางขาดนัดรุ่นระวัง ด้านท้ายมึงพัดอยู่กัน วันนี้วันหมึกครับวันหมึกครับ
โซมาเลียออกลงนะครับ ไม่เทือนได้ไง
โอ้ยเทือนเข้าไป ครับบางด้านครับบางด้าน
โอ้กินอยู่นู่นนู่น
มาแล้วโดนครับโดนครับ
ราคาโดนอยู่ไปไหนยิงเลยแม่
นัดตูนสายหมุนก่อนหมุนก่อน โดนครับใส่สวยครับ
ไม่ครับไม่ครับ
ใส่สวยครับใส่สวยครับนัดตูน นัดตูนว่าไงนัดตูนว่าไง
โคตรใหญ่เลยครับโอ้โหครับ โอ้โหครับเป็นโลครับมือครับ
แต่เดี๋ยวถ่ายคัดเลยแม่ตัวนั้น โดนครับฝนก็ตกครับหมึกก็โดนครับ โดนครับโดนครับ
มันไหนก็ไปยา
ปล่อยเรือ โดนครับโดนครับหมึกสวยครับหมึกสวยครับ อะไรก็กัดดูแล้วนี่ไส้มุดเร็วมุดเร็ว โดนไหม
นานโดนทีนึง มาแล้ว
โดนครับนัดโดนโดนครับนัดโดนโดนครับ
โอ้ยลาหลุด
อะไรอ่ะ ผ่าเสี้ยวมัดนี่มึกวิ่งมัดตอนตอนนี้ตอนเออตอนคมเลย
ปล่อยไป ปล่อยไป
มาเลยครับ โอ้มีไซส์ครับมีไซส์มีไซส์มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ โอ้โหครับโอ้โห บางด้านครับบางด้านครับ โอ้ย
ลอกวิ่งเลยอะ
ลองวิ่งเลยครับ
ใช่จะปิดปิดปิดเลย อืม
ลูกพี่
โดนครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับโดนก่อนกระตูนตกยังไงไม่ได้อะ โดนครับโดนครับ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับรับโทรศัพท์ก่อนปล่อยแล้วด้านนู้น โดนครับบางด้านโดนครับ ไหนอ่ะไหนมึกอ่ะ มาเร็วมาเร็วบอกเอ้ยมึกกินวันนี้เพื่อนนะตูน เต็มลำครับเต็มลำ เต็มลำครับวันนี้ครับดำมาแล้วครับ โอ้โห
ใหญ่ใหญ่ใช้เรือลอกเพิ่มเดี๋ยว เท่ากันเลย นี่
ก็กูใหญ่สุดยุง ไงนั่นยกสูงเกินนะตูน นาตูนครับมาเลยครับนาตูนครับ
แล้ว
เดี๋ยวครับระวังครับ
เมียผมต้องได้กินหมึก
มาแล้วครับบางด้านด้วยครับบางด้านด้วยครับบางด้านด้วยครับ
กินจบเลย
อ่าลาเดี๋ยวต้นมายกเอง
ละมาทันยาว
บางด้านนะครับ อ่าล่ะ ดึงครับดึงครับ ขาล่างขาล่างขาล่าง ละไปเลยเดี๋ยวเดียว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ เป็นไงตอนนั้นปล่อยแต่หมึกปล่อยแต่ปลา
ปล่อยปล่อยแต่หมึกปล่อยแต่ปลาครับวันนี้ก็ได้ลูกหมึกครับกินดุกินดุกินดุ
ไม่ลูกนะไป ตีไปตีไปนะตูน อย่าครอบสายนะครอบสายแล้ว หมึกใหญ่ครับหมึกใหญ่ครับหมึกใหญ่ครับ ตอนอย่าแคบมุนแน่ตตีไปรอก่อน ตีไปตรงนั้นเนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นหินยังเฮ้ยมันขึ้น ตรงนี้ยังขึ้นไหน
นั่นจำไม่ดีเหมือน หมึกใหญ่ครับหมึกใหญ่ครับหมึกใหญ่ครับ โอ้โห โอ้ยใช่ตอนนั้นเอาล้าเว้ยแล้วตอนไม่หมุนสายอ่ะ หมุนก่อนได้หมุนก่อนเลยเลยทิ้งเลย ปล่อยก่อนก็ได้ดิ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 
น้องไหม
หมึกห่อมี
เดี๋ยวจะ
เอาเอา เอา ได้ไหมโอ้โหมาเร็ว
ยอด
มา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 
ใหญ่จริงอย่างนี้
เอานี่มามาเข้าในนี้โอ้ย
มีแคมป์เลยนี่
ปล่อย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 
แคมป์เลยนี่
โอ้ย โดนครับโดนครับโอ้ยจะถ่ายรูปพอดีครับคู่ไหมครับ
ชาขวดแท้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
โยนลงข้างเรือ
มามันตามมามัน
เอาเลย
ตีไปอย่าอุ้นตีไปตีไป
จบทริปแล้วครับเชือดครับ เชือดครับ
ดูครับดูครับโอ้ย ยกนี่นะยกนี่นี่ โกยมานี่โกยมานี่ หมึกครับหมึกครับ
ระยะเวลาสองชั่วโมงครับเชือดเชือดเชือดไปได้
เออ
ได้ครับเรียครับเรีย
ด้านกุ้งอ่ะด้านกุ้ง ด้านกุ้งกุ้ง เออเกี่ยวกับน้ำข้างบนข้างบน
วันนี้มากินเชือดแต่ได้เชือดครับ ใหญ่ใหญ่ครับ ใหญ่
ถึงนะครับถึงนะครับมากง่ายๆนะตัวนี้
เชือดครับวันนี้เต็มเรือกลับบ้านครับนอนนอนนอน
นะ
วันนี้กินอิ่มครับซาซิมิ
แต่จิมิอะไรหลบมาแล้ว
ผมไม่ไปแล้ว